ใจไม่มีอะไรในความหวังดี แต่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ไม่ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
ออกมาเลย อันนี้ชอบเพลงขึ้น อุ้ย ไปขโมยของใครมา
ไม่ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
โอ้ พอ ไปบ้านหนูว่า เดี๋ยว ใช่
มีเวลาแกะเมื่อวาน
ข้างบนออกไหมพศ36ไอ้ข้างบนออก
นะ ไปขอพอมา มาลายยังไปขอเข้ามาอีกนะ ขึ้นมาขอเพลง
ขึ้นไปถ่ายรูป
พอถูกกว่าเยอะมากเลยเดี๋ยวบอกใครไม่หมดถ่ายรูปสองคนป้าหลาน
อย่าบอกใครนะ พี่ป้อมขึ้นไปถ่ายรูปเร็วเดี๋ยวก็ออกอีกไงเดี๋ยวหาเรื่องออก
ขึ้นไปถ่ายรูปมาเร็ว
ทีมเจ้าภาพนะคะเดี๋ยวขึ้นมาไลฟ์ปิดท้ายนะคะ
ขอบคุณครับ นะ
จ้ะ
ขอเพลงแรก
เก่ง เร็ว
เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ
แม่ค่ะค่ารักเองตอนนี้มีอยู่
เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
4,700 นะคะใครจะมอบนะคะแม่แจ้งมาเลยนะคะหน้าไลฟ์นะคะ
เธอจะเหน็บหนา วหนาวเพียงใด
แจ้งมาได้เลยจ้ะ
ไม่ทำให้เธอใจอ่อน
ครบยังเนี่ย ครบไหมเนี่ยวันนี้มาครบไหมเนี่ย
ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอฉัน นานเท่าไรก็รอ
แม่ไป
เดินหน้าเดินตาอื่นแล้วเหรอ ถูกเยอะมากเลย
อ้าวค่อยขึ้นไปก่อนเพื่อนเลย ขึ้นไปก่อนเพื่อนเลย
เจ้าภาพ ทำได้ได้ไหม
เจ้าภาพ12+1นะคะวันนี้นะคะก็เลย ไม่เป็นไรผิดหวังสักงวดไม่เป็นไรไปรีบไปค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แม่ขึ้นข้างบนดิ แม่ขึ้นข้างบนเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้ใช่ค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
12+1นะคะอันนี้มาครบทีมนะคะ ครบไหมครบ13คนไหม แม่มนออกมาหน่อยอ่ะ
ครบ 13ไหม
แม่พัดเหยียบไปเหยียบเข้าไปหน่อยโอเค ครบไหม
มา
แล้วแม่เพนพลอยไม่เข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบแล้วค่ะ
โอเค นาง14
แม่หนึ่งสองสาม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ลงมา
ลุกได้เลยค่ะ
อ่ะลุกลุกโอเค
แม่สนธยา300นะคะ ขอบคุณนะคะ
นะ เจ้าของสถานที่อยากฟังเสียงคุยเล็กนาน ของแม่เมื่อกี้ อ๋อ ขออะไร
เดี๋ยวลด 50% ไหนแล้วเจ้าของร้าน กินแล้วก็แล้วกลับบ้าน เจอคุยเรียกนางไปเดี๋ยวลด 50%
คุณคุยเล็กนานได้สดไปในนะเงินหล่นขอบคุณ
โอ้ยเดี๋ยวไปวันที่27เต็มที่ค่ะ
เสียง
ขอบคุณมาลัยเจ้าภาพด้วยนะคะ
คุยครว น ที่สะอื้น
พอได้กี่แสน
คือคนใจเหงา
ยังดีถูกเลยทุกงวด
คุยครางครวญที่หวน
ไม่รัก ไม่เดี๋ยวเขาจะไปบ้านหนูเขาไม่ไปบ้านคุณหรอกคุณแม่เข้าบ้านอ่ะ
คนจะเล่า ฟังเสียงริ่งเรียวร้าวที่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
วันนี้ถูกกับป้านกถูกข้างบนใช่ไหมเพราะข้างล่างคนในงานถูกแล้วนะคะ
วันนี้ฝากไว้เพื่อนสามคน แม่ลีทั้งซองฝากไว้ ฮะเพลงของป้อมไหมเหรอ ไม่มีสิ ภาวนาให้มี มาครับแล้วก็อันนี้ให้พี่ปอ
ไปเลยพี่แหม่มไปยังไปเลยพี่แหม่มไปเลย พี่แหม่มไปเลย เพื่อนเยอะซะด้วย
ไม่ใช่นะอ่านไม่ออก ของพี่รุ้กับพี่ปอ
เอามางี้ลูก มางี้เนี่ย เออ มากันสามเนี่ย
เก็บตังค์ไว้ลูก
ขึ้นไปต้องเต้นด้วยนะ
ยืนถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่เรียบร้อยยืนถ่ายรูปดีๆ แต่ข้างในเลย
ตอนนี้มียอดอยู่ 5,000 แล้วนะคะแม่แม่ใครจะมอบค่ารักเองนะคะแม่แม่แจ้งมานะคะน่าจะเหลืออีก2เพลงนะคะ
ดีนะ ติ๊ด ไม่ไหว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 
ได้ใช่ไหมได้ได้เมื่อวานก็ไปเอาบ้านหนูมาเนี่ย
ตื่นนะ
ได้นะได้นะแม่ตุ๊กจะเอาเหรอ
บอกเนี่ย
พี่แหม่มขึ้นไปเลยพี่แหม่มขึ้นไปเลย
เอามาอีกเพลงนึง
อย่าแย่งกันขึ้นดิเร็วๆดิ ถ่ายรูปอะไรร่วง
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะเสียงดังแล้ว
นี่มันตัวนี่เฉยๆ จับข้างหลัง เขาเปลี่ยนเคสมาใหม่ เอาป้านกไปยัง ป้านกไปยัง
ใครถ่ายรูปให้ป้านกหน่อย
เขามีตากล้อง ป้านกขึ้นไปดิ ตากล้องเขามองอยู่ เร็ว
คือเธอใช่ไหมครับ